ผลวิจัยเกี่ยวกับการวิ่ง วิ่งออกกำลังกาย อย่าวิ่งเร็วเกินไป อย่าวิ่งนานเกินไป อย่าวิ่งบ่อยเกินไป การวิ่งออกกำลังกาย เป็นกิจกรรมที่เป็นที่นิยม หลายคนลงวิ่งในงานมาราธอน บางคนลงวิ่งมาราธอนปีละหลายครั้ง มีงานวิจัยที่สนับสนุนประโยชน์ของการวิ่ง ที่ส่งผลดีต่อสุขภาพ เช่นช่วยเพิ่มอายุขัย ช่วยลดความเสี่ยงของการเป็นโรคมะเร็ง ช่วยให้สมองทำงานได้ดียิ่งขึ้น วิ่งช้าๆ วิ่งแค่วันละ สิบห้า นาที ก็ทำให้ได้รับประโยชน์ โดยเฉพาะคนที่วิ่งเป็นประจำเป็นเวลาหลายปี ก็ยิ่งช่วยเพิ่มอายุขัยมากขึ้นสำหรับบางคน การวิ่งเป็นมากกว่าเรื่องสุขภาพ บางคนมองการวิ่งเหมือนอาหาร เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ อะไรที่ทำแล้วดี เราก็ควรทำมันได้เรื่อยๆ ถ้าการวิ่งออกกำลังกาย มันดีแบบนี้ คนที่วิ่งได้เร็ว วิ่งได้นาน วิ่งได้บ่อยๆ ก็ควรจะเป็นผู้ที่มีสุขภาพดี เพราะได้รับประโยชน์จากการวิ่งมากขึ้นเรื่อยๆ หรือเปล่า เราเชื่อว่าหลายคนคงสนใจอยากรู้ และนักวิจัย ต่างก็ต้องการคำตอบเช่นกันใน TED Talk Run for Your Life at a Comfortable Pace and Not Too Far ที่พูดโดยหมอหัวใจเจมโอ คีเฟเขาบอกว่าการมีร่างกายที่แข็งแรงวิ่งได้เร็ว แตกต่างจากการมีสุขภาพที่ดี หมอเจมส์เคยเป็นนักวิ่งตัวยงคนหนึ่ง แต่หลังจากตรวจพบความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจ ทำให้แกเปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนไปออกกำลังกายแบบเบาๆแทน เช่นวิ่งช้าๆ หรือเดิน หมอเจมส์ได้ทำวิจัยและพบว่าการวิ่งพอประมาณ ช่วยปกป้องร่างกายจากโรคภัย และการเสียชีวิตก่อนวัยอันควร แต่การวิ่งหักโหมมากเกินไป กลับทำให้ส่งผลเสียทำให้ประโยชน์ของการวิ่งหายไป หมอเจมส์บอกว่าคนที่วิ่งหักโหมคือ คนที่วิ่งเร็วมากกว่า สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง คนที่วิ่งมากกว่า สี่ ครั้งต่อสัปดาห์ จากผลการวิจัย คนเหล่านี้จะไม่ได้รับประโยชน์จากการวิ่ง และมีอัตราการเสียชีวิต พอๆกับคนที่ไม่ได้วิ่งเลยหมอเจมส์ยกตัวอย่างของคนที่เสียชีวิตจากการวิ่ง และพูดถึงสาเหตุที่แท้จริงของการเสียชีวิต การวิ่งหักโหม วิ่งเร็วมากไปเป็นระยะเวลานานเกินหนึ่งชั่วโมง หัวใจจะทำงานหนักมากขึ้น มีโอกาสที่จะทำให้เซลล์ถูกทำลายหรือตายลง ถ้าไม่เกิดขึ้นบ่อย หัวใจสามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ แต่หากเกิดขึ้นบ่อย และเซลล์ตายต่อเนื่องเป็นระยะเวลานาน เซลล์ที่ตายจะกลายเป็นแผลเป็น ทำให้หัวใจหนาผิดปกติ มีทฤษฎีที่บอกว่าการวิ่งหักโหมจะทำให้หัวใจเปลี่ยนรูป ทำให้เกิดความผิดปกติขึ้นได้ แต่เราก็ยังไม่รู้แน่ชัดว่าขีดจำกัดของการวิ่ง จุดที่ทำให้หัวใจถูกทำลายได้นั้น คือต้องวิ่งเร็วเท่าไหร่ หรือต้องวิ่งนานแค่ไหน หมอเจมส์แนะนำว่าไม่ควรวิ่งเร็วเกิน สิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ไม่ควรวิ่งบ่อยเกิน สี่ ครั้งต่อสัปดาห์คนที่วิ่งด้วยความเร็วพอประมาณ สามารถวิ่งเป็นระยะเวลานานได้ โดยที่ไม่ทำให้ประโยชน์ของการวิ่งหายไป แต่ถ้าวิ่งเร็วเป็นเวลา สี่สิบห้า นาที ประโยชน์ที่ได้รับจะคงที่ และประโยชน์ที่จะได้รับจากการวิ่ง จะหายไปเมื่อวิ่งนานมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมง ทำให้คนที่วิ่งเร็วเป็นเวลานาน จะมีอัตราการเสียชีวิตเท่ากับคนที่ไม่วิ่งเลยคนที่วิ่งเร็วจะได้รับประโยชน์จากการวิ่งเพิ่มขึ้น เมื่อวิ่งประมาณ สิบถึงสามสิบ นาที แต่หลังจาก สี่สิบห้า นาทีจะเริ่มคงที่ และจะหายไปเมื่อวิ่งนานมากกว่า หนึ่ง ชั่วโมงหมอเจมส์ให้เราดูอัตราการเสียชีวิตจากโรคหัวใจ โดยเปรียบเทียบระหว่างกิจกรรมการวิ่งออกกำลังกายด้วยความเร็วต่างกัน การวิ่งเร็วขึ้นจะมีอัตราการเสียชีวิตลดลง และดูเหมือนว่าการวิ่งที่ความเร็วประมาณ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง จะมีอัตราการเสียชีวิตต่ำที่สุดประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวิ่งเร็วมากกว่านั้น วิ่งด้วยความเร็วตั้งแต่ สิบสอง กิโลเมตรต่อชั่วโมง อัตราการเสียชีวิตจะเพิ่มขึ้นการวิ่งออกกำลังกายเป็นเหมือนยาป้องกันโรคที่ดี การวิ่งช่วยลดความเครียด ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจ อัลไซเมอร์ หรือภาวะซึมเศร้า การวิ่งเหมือนการใช้ยา หากไม่ใช้เลย ก็ไม่ทำให้เกิดผล แต่หากใช้มากเกินไป ก็ทำให้เป็นพิษและเกิดโทษต่อร่างกายได้การวิ่งเป็นระยะเวลานานมากเกินหนึ่งชั่วโมง หัวใจจะเริ่มทำงานหนัก อะดรีนาลีนถูกหลั่งออกมา เกิดการเผาไหม้และอักเสบ ตัวชี้วัดที่บ่งบอกว่าหัวใจถูกทำลายคือทรอโพนิน เมื่อเซลล์หัวใจถูกทำลาย จะพบว่ามีโปรตีนทรอโพนิน อยู่ในกระแสเลือด การวัดระดับทรอโพนิน จะช่วยให้ตรวจรู้ว่าคนไข้ประสบภาวะหัวใจวายหรือไม่ การทดสอบวัดระดับทรอโพนิน จะช่วยให้หมอรู้ว่าควรจะต้องรักษาคนไข้ตั้งแต่เนิ่นๆได้ยังไงเซลล์หัวใจที่ถูกทำลาย จากการวิ่งหักโหมไม่กี่ครั้ง หัวใจจะสามารถฟื้นฟูกลับมาเป็นปกติได้ แต่ถ้าวิ่งหักโหมบ่อยๆ วิ่งแล้ววิ่งอีก ก็จะทำให้เกิดเป็นแผลเป็น ทำให้หัวใจหนาผิดปกติ หัวใจก็จะแก่ก่อนวัย เพราะหัวใจทำงานหนักมากเกินไป ถึงแม้ว่าภาวะหัวใจหนาจะพบได้เป็นปกติในนักวิ่งมาราธอน แต่มันก็เป็นเรื่องยากที่จะละเลยเพราะมันบ่งบอกถึงความเสี่ยงของการเป็นโรคหัวใจวาย หากระดับทรอโพนินมันสูงมากเกินไป ก็ควรต้องไปตรวจร่างกายให้ละเอียด อัลตราซาวด์ตรวจดูความผิดปกติของหัวใจ หมอเจมส์ให้ดูผลจากงานวิจัยของทีมอื่น ที่เป็นแสดงผลของระยะการวิ่งต่อสัปดาห์ ที่มีผลต่ออัตราการเสียชีวิต โดยทั่วไปพบว่าคนที่วิ่งจะมีอัตราการเสียชีวิตน้อยกว่า หรืออายุยืนกว่าคนที่ไม่วิ่งถึง สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ แต่ถ้าวิ่งมากเกินไป ประมาณ สี่สิบ กิโลเมตร ก็จะทำให้มีอัตราการเสียชีวิตเท่ากับคนที่ไม่ได้วิ่งเลย ระยะการวิ่งที่เหมาะสม จะอยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงยี่สิบสี่ กิโลเมตรและถ้าวิ่งเร็วมากเกินไป ประมาณ สิบสองจุดแปด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ก็จะทำให้มีอัตราการเสียชีวิตเพิ่มขึ้น ความเร็วที่เหมาะสมที่จะทำให้ได้รับประโยชน์คือ ประมาณ สิบถึงสิบเอ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง และนอกจากนั้น การวิ่งบ่อยมากเกินไปก็ไม่ดี ควรวิ่งประมาณ สองถึงห้า ครั้งต่อสัปดาห์